ด้านซ้ายกันนะ ถึงไหม
เดี๋ยวส่องเรดาร์เหมือนเดิมก่อน เรดาร์นี่แหละมันชอบมีคนมา มันจะวิ่งมาทำไมกันว่าเรดาร์มันไม่มีของอะไรให้ฟาร์มเลยนะ แต่พอดีเร็วกว่า เอบอทอีเวนต์นะ บอทเป่าแดงอะ นั่งซุ่มเหมือนคนเลยฮะ นั่งซุ่มเป็นคนเลยฮะเอ้ย
เจอคนที่ไฮนะ
เขา
เออเพื่อน มีสไนอยู่
ในไฮใช่ไหม
มีสไนอยู่หน้าไฮเพื่อน
ไฮรูท
ไปตรงไหนมาร์คไหน
เสียงจากไฮ
มีสไนอยู่หน้าไฮ
ไปตรงไหน
รูทว่ะ
ใช่เพื่อน มีสไนอยู่หน้าไฮ ยิงไปแล้วเพื่อนแต่ไม่ตาย
ยิงเลย
ไหนนะ ไม่ไหนมาร์คไหนมาร์คไหนด้วยกัน
อยู่หน้าไฮเลยเพื่อน
ไม่มาร์คไม่ไม่อยู่ตรงไหนมาร์คเลย มาร์คไหน
Understood.
ลงมันสวนนะ
snipe อะระวังนะ snipe อะมันโดนมันส่วนได้นะ
มันสวนอ่ะยิงได้อยู่
หนมนะหนมนะ ระวังหนมนะ น่าจะใช่อะ อาจเป็นไปได้
ไม่กู บอกไม่ถูกเลย อะไรกะใช่ไหมผมที่คืออะไร
บอทยังมีอยู่แสดงว่ามันไม่มีตัวเกิดแล้ววิ่งผ่านในตรงบอท เข้าไฮแล้วเปล่า
ไวจัง ไปไวจัง
ฝั่งเพื่อนเราเช็คข้างในดีกว่า
ตรงไหน มาแล้วมา เจอแล้วเจอแล้ว
แซมอยู่ข้างในห้อง
ผมเห็นแล้วผมเล่นตรงเขาตรงเขา
อะไรครับแม่
ยิงได้ยิงนะ บนเขายิงได้ยิงตอนนี้ผมเข้าไฮไฮเลย
กำลังเล็งอยู่กำลังเล็งอยู่ กำลังเล็งอยู่ เล็ง
เปิดแล้วกันเพื่อน
มีศพบอทตายอยู่นี่เนี่ย ใช่
ไม่ตรงโบสถ์ผมเห็นแล้วเนี่ย
ต้องตามแล้ว
ตรงโบสถ์ เจอแล้ว
ตามต้องตาม
ตายตายตาย ตายตายหนึ่ง เออเออตายหนึ่ง
สวย
ตรงไหน
safe ตรงนี้เปิดยังไง โดนเปิดไปแล้วนี่
ตามช่วย ข้างในข้างใน คนเดียว หมดสิ้นนะ
นะขึ้นนึกว่าจะไม่ขึ้นนะเนี่ย
น่าจะหมดสิ้นอ่ะ ตกจะหมดสิ้น
ห่วยแตก
อะไรนะ รับ
โปรแต่งยาว โปรแต่งยาวโคตรตึง โปรแต่งตัวของนี่ดิหนูท่อหนูท่อบ้านหลังบ้านหลัง ท่อ
บอทมันยิงอยู่ฝั่งโน้นแสดงว่าต้องมีคนนะ
มัน
ข้างบนนะเพื่อน
เฮ้ยพ่อพ่อ
บอสอีกแล้วเหรอ
หนูท่อ พ่อ
เพื่อน
โปรแต่งยาวเป็น
เพื่อนที่อยู่ข้างล่างเช็คเช็คบ้านเล็ก ใช่ใช่ เหมือนจะใช่นะ
แถวไหนนะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก บ้านเล็กหลัง
มั่นใจนะ
ผม
โปรแต่ง
ตายหนึ่ง
โอเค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  เราไปเราไป
ตรงไหนตรงไหน
ครับ ยังครับ
ตายแล้วนี่ตายแล้ว
ข้างล่างยิงไปสองแล้วเพื่อนน่าจะเหลืออีก
เสียงระเบิดใครวะ
ผมไม่ได้ปา
ผมป้า
ครับ เส้น
ห่วยแตก
เส้นก็ได้ครับ
ออกช่องมาอย่างดีชิบหายรูปปั้นอยู่ รูปปั้นปูนปลาสเตอร์หาย
เอาหอยมันเดินไปไหนแล้วว่าไปไวมากไป เดินไปไหนแล้ว มันเดินเดินจัง อ้าว หอยมันจังเลย
ได้กำลังจะขึ้นไป
ดีไหมหอยอ่ะ
เดี๋ยวรอมันเองกันนะ
นี่ ที่
เหี้ยโคตรดุเลยสัตว์มา อยู่ดีก็วิ่ง อยู่ดีก็โดดออกมาเหี้ย เอาไปทางโน้น
ตายหมด
ขอเปิดเซฟล่างเพื่อน
อันนี้ไอ้บอสกูขอกระสุน
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะออกท้ายมัน
สี่มึงหน่อย
เซฟเซฟเซฟกุญแจ
แหม กูขอหน่อยแล้วกัน เดินออกมาหาเราเราก็เสร็จเราดิ เออใช่
เดียวกันต้องคนละขาสิ
กระสุนอะไร58 คูณ 42อ๋อกระสุนฮีกระสุนฮี951ใช่ไหม ของเรา ไม่รู้ในศพในตัวเรามีไหมเอ้ยในตัวเรามีอยู่มีจอสามอยู่5 38 34นัดอยู่ นี่นี่นี่ นี่เลย drop มาให้ละ อยู่นั่นแหละ วางไว้เนี่ย เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ เนี่ยเนี่ย
พี่เลขา เด็กธรรมดาด้วยนะ หนูว่าพี่เล็ก
ไปไปไป ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้าบอส
แล้ว
มึงวิ่งออกมาหามึงวิ่งออกมาหากูเอง
แต่เส้นหมี่กับแม่
ทำไงได้อะบอสวิ่งออกมาหาเองก็ตายดิ
เส้นเล็ก
เนี่ยแสดงว่าติดเบลิเฟอร์มาแน่นอนเลย
น่ารัก
ดูเหมือนกันเลย ยังดูยังดูยายไอ้ไลท์ย้อนอยู่ ย้อนไลท์ไปดูอยู่ตอนเนี้ย
มีศพตายอยู่
นู่นบนหิน
ใช่ใช่
บนหินเลย
นี่
เขียน
ผมเห็นตั้งแต่ข้างล่างแล้วผมไม่กล้าเดินไปดูอะ
เห็นแล้ว
อยู่ดีก็ตกใครก็ไม่รู้
อย่าเอาอะไร
ไปดูแล้วมาโดนปืนอะไรยิงไว้อะ
เออผมยังไม่กล้าดูอะ
มา มาโดนใครยิงตายไว้น่าจะโดนไอ้สไนตัวบนเขานี่เปล่า ขึ้นได้ไหมนะ
โดนหมดสิ้นเพื่อน
ไอ้คนมันก็สรรหาปีนขึ้นดีจังเนาะ
ไม่อยาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันไม่มี
กินไหม
ตัวนี้ปืนสายเพื่อน
ปืนฝ่ายอีกแล้ว เอามานี่กันนะเอาปืนฝ่ายมาถอดแม็ก ถอดเก็บเสียง โอเคโอเค
กิน
ฮ่าฮ่า
ดูก่อน
ยังไม่เจอ ยังไม่ยังไม่เจอ AK47 เลยเพื่อน
ไม่รู้อะ
ข้าเดิมสองอะ